สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการบูธพระเครื่องวันนี้ก็จะมาอัปเดต เหรียญหลวงพ่อพานนะครับ เหรียญตะกรุดคู่มหาอำนาจ ของหลวงพ่อพาน วัดเฉลิมลาภหรือวัดโปร่งกระสังนะครับ ที่เป็นที่นิยมกัน หาเล่นกัน แม้ราคาจะไม่แพงแต่ พุทธคุณท่านรุนแรงปาฏิหาริย์ไม่รู้จบจริงๆดังสมญาที่ คนท้องถิ่น เขาเล่นหากันนะครับ หลวงพ่อพานปาฏิหาริย์ไม่รู้จบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังประวัติท่านคร่าวๆก่อนนะครับ โดยหลวงพ่อพานแห่งวัดโป่งกระสังหรือวัด เฉลิมราช ปัจจุบันนี้เป็นวัดเฉลิมราชนะครับเดิมเป็นสำนักสงฆ์วัดโป่งกระสัง ที่กุยบุรีประจวบนะครับ ท่านได้ไปอยู่ที่วัดหนองไม้เหลืองครับโดย บิดามารดาท่านไปฝากไว้เป็นเด็กวัดที่วัดหนองไม้เหลือง ต่อมาก็เกิดอหิวาตกโรคนะครับ ทำให้มีพระภิกษุมรณภาพไปเช่นกันท่านก็เลยต้องย้ายกลับมา อยู่กับบิดามารดา พออายุได้21ท่านก็ไปเกณฑ์ทหารรับใช้ชาตินะครับ พออายุได้22ท่านก็ได้เข้า อุปสมบทสู่ร่มกาสาวพักนะครับ ในวันที่10กรกฎาคม2475ครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่8เดือน8ปีวอกนะครับ ที่ วัดหนองไม้เหลือง อำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ โดยมีฉายาว่า สุขกโมซึ่งแปลว่าผู้ใคร่ความสุขนะครับ โดยหลวงพ่อพาน จำพรรษาที่วัดหนองไม้เหลืองจำพรรษาที่วัดหนองไม้เหลืองจนถึงพ.ศ. 2513 นะครับ จนถึง18กรกฎาคม 2513 ท่านได้มา จำพรรษาที่สำนักสงฆ์บ้านโปร่งกระสังซึ่งเมื่อก่อนยังเป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับ ที่กุยบุรีประจวบนะครับ แล้วก็ ท่านก็ได้เรียนสรรพวิชา ต่างๆจากหลวง พ่อชื่น หลวงพ่อเพลิน แล้วก็หลวงพ่อทองสุขแห่งวัดตโนดหลวงนะครับโดยมีสหมิกธรรม มีหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะครับหลวงพ่อแลวัดพระทรงนะครับ นี่คือ สมัยนั้นท่านก็ไปเรียน ด้วยกันนะครับ ศึกษาพระเวท ด้วยกัน กับอาจารย์ แล้วก็พอเสร็จแล้วท่านก็มา ลองพระเวทกัน ปรากฏว่าพระเวทของหลวงพ่อพานท่าน ขลังเข้มขลัง ท่านก็เลยได้เป็นที่รู้จัก กันมากขึ้นนะครับ มีคนนำตะกรุดท่านไปใช้บ้าง หรือวัตถุมงคลท่านไปใช้แล้วเกิด ปาฏิหาริย์เยอะนะครับ ท่านก็เลยเริ่มเป็นที่รู้จักและโด่งดังนะครับ ส่วนหลวงพ่อพระอานท่านก็ออกพระเครื่อง มามากมาย หลายรุ่น พอสมควรนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คือนี่แหละฮะขวัญใจมหาชนคือรุ่น ประคองไขว้ปี 38 นะครับ ซึ่ง สร้าง แบ่งไว้เป็น 3 เนื้อด้วยกันนะครับ แบ่งไว้เป็น 3 เนื้อด้วยกันนะครับ คือมีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อทองแดง นะครับ หลังบล็อกเงินและทองคำ แล้วก็เนื้อทองแดงหลังบล็อกธรรมดา แต่ก็ปัจจุบันนี้ก็มาแยกบล็อกกันเยอะแยะนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดง ไม่ว่าจะเป็นบล็อกสระอาขีดหรือบล็อก ตัวหมูต่างๆบล็อกล่องโป่ง เข่าขีด หูขีดอะไรเงี้ยคือมาเพิ่มบล็อกกันเยอะมาก ซึ่งไปได้ว่าในการปั๊มแสนเหรียญเนี่ยก็คงจะน่าจะมีการทำบล็อกสำรองเอาไว้เยอะเพราะว่า ปั๊มจำนวนมากตัวบล็อกอาจจะเสีย ก็คงต้องทำบล็อกสำรองกันไว้ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา ของสมัยนั้นนะครับ ซึ่ง บล็อกต่างๆเนี่ย ราคาจะไม่ ต่างกันมากแต่เป็นที่นิยมกันนี้ก็จะเป็น บล็อกในเนื้อทองแดงนี่ก็จะมีบล็อกทองคำนะครับเป็นบล็อกทองคำบล็อกสระอาขีดนะครับ แล้วก็บล็อกธรรมดา ส่วนราคาหาเล่นกันก็ไม่ต่างกันมากนะครับแต่บล็อกทองคำจะแพงกว่าเพื่อนนะครับบล็อกทองคำจะแพงกว่าเพื่อน ผมเล่นเหรียญนี้ เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ราคาก็500 บาทนะครับบล็อกธรรมดา ส่วนบล็อกทองคำเนี่ย เล่นกันอยู่ตั้งแต่ 800-900 1,100 1,200 ครับ 1,200 ก็มี 1,300 ก็มีส่วนอาขีดก็แพงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอ่ะโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นราคามันไม่หนีกันมากก็เลยไม่อยากจะจำแนก บล็อกไว้เยอะให้น่าปวดหัวจำแค่ว่า ธรรมดาทองคำ นะครับ อันนี้ก็น่าจะพอหาเล่นกันได้อยู่แล้ว บล็อกธรรมดาเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดาดูจากตรงไหนแล้วครับดูจากข้างหลังนี่ครับ ข้างหลังตรงปี 2538 ตรงนั้นแหละครับ ที่เขาเรียกกันว่าบล็อกธรรมดา เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นบล็อกทองคำนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่จะเป็นบล็อกทองคำตรงนี้ก็จะเป็นรอยเป็นริ้วขึ้นมานะครับ เป็นรอยล่องขึ้นมา เป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกเนื้อเงินนะครับรอยเป็นริ้วขึ้นมา ปี 2538 ซึ่งสร้างไว้แสนเหรียญนะครับรุ่นนี้ คือ ตะกรุดคู่มหาอำนาจนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังทีเดียวมีคนไปทดลอง หลายต่อหลายคนแล้วก็ต้อง คารวะ ให้เหรียญรุ่นนี้นะครับ เข้าใจว่าเมื่อก่อนตะกรุดของท่านดังนะท่านดังมาจากตะกรุดนะครับ แล้วหลังๆมีคน เล่นหากันเยอะนะครับ ท่านก็เลยผลิตรุ่นนี้ออกมา ส่วนบล็อก อันนี้เป็นบล็อก เดี๋ยวเรามาดูบล็อก R ขีดนะครับคือตัวบล็อก R ขีดเนี่ย ตัวบล็อก R ขีดเนี่ยครับ จะมาดูตรงด้านหน้านะครับ สังเกตคำตรงคำว่าหลวงพ่อพานนะครับ สังเกตตรงคำว่าหลวงพ่อพานนะครับตรงนี้ จะมีขีดตรงสระอาครับเขาเลยเรียกว่าบล็อก R ขีด เหมือนกันข้างหลังเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ข้างหลังนั้นเหมือนกันทุกอย่างกับบล็อกธรรมดาครับต่างกันตรงข้างหน้าที่เขียนว่า R ขีดนะครับ เหมือนกันทุกอย่าง บางคนจำแนกถึงขั้นเป็นร่องโปร่ง ตรงนี้นะครับ นี่ร่องโปร่งไม่โปร่งร่องโปร่งร่องทึบ แยกหมู หมูก็มีหลายแบบ แต่ว่าในที่นี้ก็จะไม่แยกแล้วกันนะถ้าแยกอย่างนั้นมันก็จะเยอะไปนะครับ เพราะว่าส่วนราคามันไม่ได้ต่างกัน แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับต่างกัน นิดหน่อย อันนี้เป็นบล็อก ส่วนองค์นี้เป็นบล็อก ทองคำนะครับบล็อกทองคำ หลังข้างหลังก็จะเป็น มีรอย นะครับด้านบนของเหรียญ ตรงนี้ เห็นไหมครับมันจะมีรอยริ้ว เบิร์นอยู่เห็นไหมครับเป็นรอยริ้ว อันนี้คือบล็อกทองคำ บล็อกเนื้อเงินบล็อกทองคำเราใช้บล็อกเดียวกัน เป็นที่นิยมเล่นหาและราคาก็จะ แพงกว่า นะครับ สร้าง 100,000 เหรียญนะครับ รุ่นนี้ ส่วน องค์นี้ โอเค เป็นเนื้อเงิน ต่อโค้ดสังคติเหมือนกันนะครับ ผมลืมแจ้งไปว่าตรงโค้ดตรงสังคติตรงนี้ ตรงเนื้อทองแดงนะครับ ตรงเนื้อทองแดงจะมีสังคติ ต่อโค้ดสังคติ จำลักษณะโค้ดให้แม่นนะครับ จำโค้ดให้แม่นนะครับ จำโค้ดให้แม่น จำบล็อกให้แม่น ก็มีปลอมออกมาบ้างนะครับแต่ยังไม่เหมือนซะทีเดียว แล้วก็สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับ โอเคเรามาดูเนื้อเงิน โอเคเรามาดูเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็ต่อโค้ดสังคติเหมือนกัน นะครับตรงนี้ต่อโค้ดตรงที่สังคติเนี่ยเหมือนกัน แต่เป็นกลับหัวนะครับกลับมุมกันกับของเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อเงินแล้วก็เนื้อเงินสร้างจำนวน999เหรียญนะครับ สร้างเนื้อเงินสร้าง999เหรียญแล้วก็จะมี ข้างหลังจะมีรอยจานทุกองค์นะครับทุกองค์จะมีรอยจาน สังเกตเห็นไหมครับตรงนี้ เห็นไหมครับ เนื้อทองคำก็จะหยักเหมือนเนื้อเงินนี่แหละครับ อันนี้รอยจานนะครับ รอยจานจำลักษณะรอยจานให้แม่นนะครับ ลักษณะรอยจานเป็นอย่างนี้ เนื้อเงิน999เหรียญจะมีรอยจาน ทุกองค์นะครับมีรอยจานทุกองค์ เนื้อ ทองแดง สมัยนั้นออกจากวัดใหม่ๆนี่20 บาทนะครับ20 บาท สมัยนี้ก็หาเล่นกันอยู่800 ถึง 1,100 ถ้าองค์สวยๆนะครับ800 ถึง 1,100 ถ้าองค์สวยๆแล้วแต่บล็อกทองคำก็จะ แพงขึ้นมานิดนึงนะครับบล็อกธรรมดาก็ จะถูกหน่อยมีตั้งแต่500 600 700แล้วแต่สภาพเหรียญนะครับ แล้วแต่สภาพเหรียญ เมื่อก่อนยังไม่มีรายการในงานประกวดพระนะครับ ตอนนี้เห็นปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมีรายการประกวดของหลวงพ่อพานแล้วนะครับ เนี่ยใครสนใจวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าสะสมครับเพราะโดยประสบการณ์ ที่ คนนำไปใช้แล้วอย่างแขวน แคล้วคลาด คงกระพันเนี่ยแขวนกับหลวงปู่ทวดนี่รู้สึกอุ่นใจมากครับ ประสบการณ์จากผู้ใช้ทุกท่านทุกคนที่เคยแขวนของท่านมาแล้วเนี่ย ยกนิ้วให้กันเลยทีเดียว นะครับ สวยมาก ของท่านมี ไม่มากเท่าไหร่นะครับรายการพระของท่าน แต่ว่ารุ่นนี้ท่านสร้างไว้เยอะนะครับ สร้างไว้ปี 2538 นะครับ จริงท่านมรณภาพ จริง ท่านมรณภาพเมื่อ 2539 แล้วก็ท่านก็ เริ่ม ทำพระมาครับคือพระเครื่องนะครับ ต่างๆมาตั้งแต่ 2513 14 นะครับ ท่านแต่ที่มีสร้างกันเยอะปีมากที่สุดน่าจะเป็นปี 2538 นะครับท่านช่วงนั้นท่านออกมา หลายรุ่นเหมือนกันนะครับท่านออกมาไม่ว่าจะเป็น พุทธโคดมนะครับหรือจะเป็นเทพนิมิต นะครับ ท่านก็ออกมา แต่ก็ออกรุ่นนี้มาด้วยนะจริงๆท่านเริ่มสร้างพระตั้งแต่ 2514 นะครับ สมเด็จท่านสร้างสมเด็จมาตั้งแต่สมเด็จเป็นต้นมา 2514 นะครับ เป็นพระผงนะครับรุ่นนั้น ก็ อีกรุ่นหนึ่งเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าเช่าหาน่าสะสมกันไว้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆที่จะเริ่มสะสม เช่าพระของหลวงพ่อพานนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พอเดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะมี พระรุ่นอื่นๆของท่านมาลงมาให้ชมกันอีกไม่ว่าจะเป็น เสาห้าโดยเสาห้าเองก็คือองค์นี้นะครับเสาห้าก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน ของท่านนะครับเสมาเสาห้านะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อรอบหน้าจะได้มีคลิปดีๆ มาอธิบาย พระ เหรียญ ของเกจิต่างๆมาให้ชมกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ